วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำขนมฟักทองอ่อนๆนะคะ ทานง่ายสำหรับลูกน้อยวัย 10 เดือนขึ้นไปนะคะ อันนี้คือ อุปกรณ์ของเราวันนี้นะคะ ส่วนผสมของเราวันนี้ค่ะ เริ่มจากฟักทองนะคะ เราก็จะหั่นก่อน ฟักทองเนี่ยเลือกแก่หน่อยก็ดีนะคะ จะได้หวานๆ เพราะว่าขนมอันนี้เราไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เราจะใช้ความหวานจากฟักทองแทน เสร็จแล้วก็จะเอาไปนึ่งค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ มันจะได้สุกเร็วๆค่ะ นี่เราก็ นึ่งจนอ่อนๆเลยนะคะ พอนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ตักน้องมาพักไว้ก่อนให้เย็นขึ้นนิดนึงนะคะ ค่อยเอามาเนี่ยค่ะ มาบี้บี้บี้แบบนี้นะคะ ถ้าอ่อนเนี่ยมันก็จะทำง่ายนะคะ คนๆๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอคนแบบนี้เสร็จแล้วต่อมาเราก็จะมาใส่ไข่ค่ะ เป็นไข่1ฟองนะคะ จะเป็นเบอร์ไหนก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็จะคนต่อไปนะคะ คนไข่กับฟักทองเนี่ย ให้เข้ากันนะคะ คนเสร็จแล้วเราก็จะใส่ นมนะคะ อันนี้เป็นนมชงที่น้องที่บ้านทานนะคะ นี่ แล้วก็ต่อมาก็จะใส่ แป้งอเนกประสงค์สำหรับเด็กลงไปนะคะ ใส่ไปทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ อันนี้มันจะต้องไม่เหนียวนะคะ ถ้าคนออกมาแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นน้ำๆหน่อยนะคะ แล้วก็คนค่อยๆคนไปค่ะ คนจนแป้งละลายค่ะ คนไปเรื่อยๆ ของเราจะชอบคนเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ใครถนัดคนแบบไหนก็แบบนั้นเลยค่ะ คนไป พอคนเสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ มันจะเป็นน้ำๆหน่อยนะคะ นี่ประมาณนี้เลย มันจะต้องไม่เหนียวนะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมาตั้งกระทะนะคะ ไฟอ่อนนะคะ ย้ำไฟอ่อน แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ในสูตรที่เราเจอมาเขาใส่น้ำมันเยอะมากเลยทุกคน แต่ว่าเราก็ไม่อยากใส่เยอะขนาดนั้น อันนี้เป็นที่เราใส่นะคะ แล้วก็ปาดน้ำมันให้ทั่วนะคะ ขอบกระทะด้วยค่ะ ปาดปาดปาด แล้วก็เอาส่วนผสมที่เราคนเมื่อกี้นะคะ มาใส่ลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลย ประมาณนี้นะคะ คนลงไปอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว นี่แล้วก็อารมณ์เหมือนไข่เจียวนะคะ ด้านนึงเนี่ยมันต้องสุกพอประมาณก่อนนะคะ เราสามารถเช็ค ถ้าด้านนึงสุกพอประมาณแล้วเนี่ยเราก็ค่อยกลับนะคะ ถ้าเรากลับโดยที่เขายังไม่สุกเขาจะเละนะทุกคน มันจะไม่เป็นแพแบบนี้นะคะ ค่อยๆคนไป นี่ของเราก็คน พลิกไปพลิกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการเช็คตรงกลางนะคะ ว่าน้องสุกดีไหม นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้หน้าตาตอนเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกจะได้ทานง่ายๆ เดี๋ยวเราจะมาบีบให้ดูค่ะ มันจะเป็นนี่เนื้ออ่อนๆนะคะ เด็ก ทานได้ค่ะ น้องตอนนี้ฟัน4ซี่นะคะ ทานได้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูน้องทาน นี่อร่อยค่ะ ทานเยอะมาก เสร็จแล้ว
อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ